โอ้โหพี่น้องปลากัดสวยงามจริงฮะเนี่ยดู มีหลากสีเนี่ยเป็นปลากัดแฟนซีฮะนะ ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ลองมาดูกันนะนะทุกวันอังคาร มาขายอยู่โซนตลาดต้นไม้ฮะ ลองแวะมาดูฮะเนี่ย เยอะแยะเลย สวยงามจริง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ โอ้พี่น้องวันนี้มาดู ร้าน ต้นไม้วันนี้มีของแปลกมานะมีปลาสวยงามมาด้วยอันนี้เป็น ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากัดแฟนซีค่ะ
ปลากัดแฟนซีโอ้โหสีสวยๆเลยนะฮะนี่ดูแปลกตา ขายกันยังไงฮะเนี่ย
ตัวละห้าสิบจ้ะ
ตัวละห้าสิบบาทนะใครชอบเนี่ยฮะ มีสีหลากหลายนะฮะนะเนี่ย เนี่ย สีสวยๆหลากหลายนะแล้วแต่คนชอบนะฮะนะ อืม อ่าเดี๋ยวดูมีหลายไซส์นะมีหลาย กำลังงามๆเลยฮะนั่นเนี่ย โน่นฮะเห็นไหมฮะ นี่ นะตัวนี้มีสี เงินเงินด้วยนะ สีเนี่ยโอ้โหตัวนี้ก็น่ารักฮะอันนี้เหมือน ปลาคาร์ฟเลยนะเนี่ย ตัวละห้าสิบบาทฮะ อุ้ยตัวนี้ดูฮะแปลกตาแปลกตาสวยมากสวยมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะ สวยจริงฮะ เนี่ยมาเดินตลาดนัดลองมาดูฮะนะ เนี่ย ถือว่ามีหลากหลายเลยนะ เนี่ยตัวละห้าสิบบาท ห้าสิบบาททุกตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าห้าสิบบาทแล้วปกติ เพาะเองป่ะเนี่ย
เพาะเองค่ะ
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่กิโลหกค่ะ
กิโลหกนี่เอง มีชื่อร้านมีอะไรป่ะ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ครับเพาะเองธรรมดาเนี่ยครับอืม น้าเล็กก็เคยเพาะเหมือนกันนะฮะก็เพาะเป็นเพาะเอ่อออกได้เหมือนกันแต่ว่าเรา ไม่ได้เลี้ยง แบบจริงจังก็คือลองทำดูก็ได้ลูกเหมือนกันนะฮะนะเนี่ย สวยๆงามๆแบบนี้ แล้วงี้ขายออนไลน์อะไรป่ะ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ก็คือมาขายแบบนี้เลยอืม
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ ลองมาดูเดินดูตลาดนัดมาทุกนัดไหม
ทุกวันอังคารค่ะ
อ่าต่อไปมาทุกวันอังคารนะใครสนใจ ชอบเลี้ยงปลาสวยงามปลากัดเนี่ยฮะ ไม่ได้เลี้ยงไป ต่อสู้กับใครนะเลี้ยงเป็นประดับสวยงามเนี่ยแวะมาดูได้เลยนะฮะ ตัวละห้าสิบบาทนะที่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ